คลิปนี้เราจะชวนมาบริจาคเลือดที่สภากาชาดถนนอังรีดูนังใกล้โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์กันค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนมาบริจาคเลือดกันเยอะมาก เพราะเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยของเรา เราก็มองหาตึกกระจกสูงๆที่อยู่ใจกลางสภากาชาดกันเลย แล้วก็เดินผ่านเข้าไปตรงประตูอัตโนมัติ ประตูกระจกเลื่อนเลยค่ะ เข้ามาก็จะมีจุดส่งน้ำพระ มีจุดประชาสัมพันธ์เผื่อใครสงสัยอะไรเข้าไปถาม จุดแรกที่ให้หาคือเดิน มุ่งมาตรงส่วนนี้เลยค่ะ ที่จะมีแบบสอบถามให้คัดกรอง กรอกรายละเอียดตั้งแต่ชื่อที่อยู่หรือใครเคยมาบริจาคก็จะมีบัตรประจำตัวบริจาคเลือดเขาก็จะให้ใส่รหัสลงไปนะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับยาที่ต้องระวังโรคที่ต้องระวัง ก่อนมาบริจาคโลหิตนะคะ ใครกินยาอะไรเนี่ยเขาก็จะมีให้ติ๊ก ในแบบสอบถามด้วย ใครมีบัตรประจำตัวเขาก็จะมีช่องให้กรอกรหัส ประจำตัวผู้บริจาคโลหิตค่ะ คำถามก็เยอะพอสมควรตั้งแต่ว่าคุณกินอาหารไขมันสูงในช่วง หก ชั่วโมงก่อนมาหรือเปล่า นอนเพียงพอไหมและอีกมากมาย การได้รับวัคซีนในช่วงที่ผ่านมานะ จุดถัดไปก็มาวัดความดันค่ะ เขาก็จะปริ้นค่าความดันให้ถือมาที่จุดบริการหมายเลขสอง ใครมีบัตรประจำตัวผู้บริจาคเลือดก็มายื่นตรงนี้พร้อมกับแบบฟอร์มที่เรา กรอกมากับความดันนะ แล้วก็มาที่ จุดที่สามค่ะ เป็นจุดรอคิว ปกติถ้ามาช่วงเช้าวันธรรมดาก็ไม่ต้องรอนาน แต่อันเนี้ยเป็นเทศกาลพิเศษเป็นครั้งที่สี่แล้วกับที่นี่ แล้วก็เป็นครั้งที่สองของปีนี้ค่ะ ปกติเขาก็จะให้ขึ้นไปชั้นสองไปบริจาคโลหิต แต่วันนี้เป็นเทศกาลสงกรานต์นะ ก็ต้องขึ้นมารอคิวกันถึงชั้นเก้าก็เลยรอเขาประกาศเรียกคิว ได้คิวหลักพันเลยค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม ก็ชมวิวกันไปก่อน วิวชั้นเก้าสวยมาก อืม คนนั่งรอกันเยอะมาก เท่าที่จำได้ประมาณเกือบหนึ่งชั่วโมงอะกว่าเขาจะประกาศเรียกถึงคิว ให้ลงไปบริจาคที่ชั้นสอง ระหว่างนี้นะคะ จริงๆควรจะกิน น้ำจะมีจุดกรอกน้ำข้างล่างเดี๋ยวบอกอีกที ควรจะกินน้ำก่อนบริจาคเลือดสัก ห้าร้อยซีซีขึ้นไป หรือถ้าให้เลือดมันพุ่งดีก็ หนึ่งพันซีซี หรือ หนึ่งลิตรไปเลย อ่า อันนี้พอถึงคิวแล้วเราก็ลงลิฟต์มาที่ชั้นสองค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องสี่ แต่วันนี้ได้เข้าห้องห้าเพราะว่าคนเยอะ นี่ก็บริจาคเสร็จแล้วดื่มน้ำมาพอเลือดพุ่งเต็มถุงเร็ว อันนี้ก็คือจุดที่ หลังจากบริจาคก็มากินของว่าง อาจจะนั่งกินตรงนี้หรือก็หยิบกลับบ้านไปก็ได้ ช่วงเดือนเมษาเป็นช่วงพิเศษค่ะ ใครบริจาคเลือดสำเร็จแล้วเขาจะมีแจกเสื้อด้วย Give Blood Give Life แล้วก็พระผงหลวงปู่มั่น ถ้าใครบริจาคเป็นครั้งที่สองของปีนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นจุด กินน้ำค่ะ เขาจะแนะนำให้กิน สามถึงสี่ แก้วก่อนบริจาค แต่เราแนะนำให้กิน หนึ่ง ขวดไปเลย หรือ หนึ่ง ลิตรไปเลย ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง อันนี้คืออาหารที่แนะนำว่าถ้าใครอยากค่าความเข้มข้นเลือดสูงๆเนี่ย ถ้านอกเหนือจากเนื้อสัตว์ก็แนะนำโปรตีนจากถั่วเปลือกอ่อน ถั่วขาว ถั่วดำ ถั่วแดง ผักใบเขียวเข้ม อย่างเช่นผักเคลนี่ดีมาก หรือผักบ้านเราก็ผักคะน้าชายา ผักชายาอะไรแบบเนี้ย เขียวๆ ไข่ผำ เออ น้ำเนี่ยแนะนำให้ดีนะ กินขวด ห้าหกร้อย ซีซี ขวดมาตรฐานอะ สักครึ่งชั่วโมงก่อนบริจาคเลือดจะพุ่งดีเต็มถุงเร็ว เจาะเลือดง่าย บรอกโคลีก็น่าสนใจมีทั้งโปรตีนและสารอาหารดีๆค่ะ ไรซ์เบอร์รี่ก็มีวิตามินเกลือแร่โปรตีนคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ดี ผักเคลนี่คือดีมากๆค่ะ เลือดเราผ่านติดต่อกันมา สาม ครั้งแล้วตั้งแต่มาบริจาคที่เนี่ย พอผักเคล ผักใบเขียว ถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วขาว นะ ถ้าใครอยากกินเนื้อสัตว์ให้น้อยลงอะไรเงี้ย ก็ลองดู พวกเน้นพวกผักใบเขียวเข้มๆเนี่ยเขาจะมีธาตุเหล็กเยอะ อ่า คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนก็มีประโยชน์มากค่ะ นี่ถั่วแระก็ดีนะ หรือเทมเป้อาหารสำหรับมังสวิรัติ อันนี้คือทางเลือกนะ เผื่อใครกินเนื้อสัตว์แล้วมันยังไม่ขึ้น ถ้าใครยังกินเนื้อสัตว์อยู่พวกตับเนี่ยก็ช่วยได้เยอะ แต่ผักเคลนี่เห็นผลชัดมาก แต่ต้องกินต่อเนื่องกันเป็นเดือน สองเดือน สามเดือนนะ ถ้ากินแค่แบบวันสองวันหนึ่งอาทิตย์อาจจะไม่ได้เห็นผลมาก อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ ไข่ผำ พืชเศรษฐกิจของอีสานบ้านเรา ไข่ผำก็มีวิตามิน บี สิบสอง มีเอนไซม์ มีโปรตีน มีคุณค่าทางอาหารสูงมาก มีโปรไบโอติกนะคะ อันนี้อาหารจากร้านต้นกล้าฟ้าใสค่ะ ให้มันเขียวเข้มๆอาจจะมีธาตุเหล็กสูง เผลอๆสูงกว่าเนื้อสัตว์ที่เรากิน ไข่แดงก็จะมีคอเลสเตอรอลพ่วงมาด้วย อืม สังเกตสีนะ เขียวเข้ม เออ พวกมันม่วง มันหวาน อะไรอย่างนี้ก็ทำให้เราอิ่มนาน อาหารที่ไขมันไม่สูงในช่วง หก ชั่วโมงก่อนไปบริจาค ถ้าใครไม่อยากกินผักเคลก็ลองดูซุปผักเคล เป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่ง อร่อยเหมือนกัน นี่มีหน่อไม้ฝรั่งก็ดีค่ะ พวกแอสปารากัสอะไรแบบเนี้ย ก็อร่อยกินง่าย นี่ร้านแพนตี้ฟูแถวไกสอนอมรินทร์ นี่พอบริจาคเสร็จมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาก็จะให้โบชัวให้ดูคำแนะนำเรื่องน้ำค่ะ